สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดในตอนนี้มีชื่อตอนประมาณว่าสิ่งที่เรากลัว โดยที่หน้าปกตอนในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ไลโซเนี่ยกำลังป้อนอาหารให้กับยามาโตะเพื่อเป็นรางวัลและก็ของขวัญที่ยามาโตะสามารถเอาชนะและก็ล้มกลุ่มหงหงลงได้ ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่บอกนะว่าในปัจจุบันมันคือเหตุการณ์ย้อนหลังไปก่อนที่ซอมเมิร์จะโจมตีใส่พวกโรบินและก็ซาโล ซึ่งในตอนนั้นซาโลเนี่ยเขานั้นได้พูดกับโรบินว่าอัศวินเทพเจ้าพวกนี้นั้นเป็นอมตะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เอาชนะคนพวกนี้ดังนั้นโรบินจงซ่อนตัวต่อไปและคอยช่วยเหลือเด็กๆซะ และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่กุนโกะซึ่งเราจะได้เห็นว่าในตอนนี้กุนโกะเธอนั้นได้จับกลุ่มหมวกฟางที่อยู่บนเรือโคลอนเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้กุนโกะเธอนั้นได้พบกับบู๊กแล้วก็ได้รับรู้แล้วนะว่าตัวตนที่แท้จริงของบู๊กเนี่ยเขานั้นเป็นใครเพราะบู๊กคือโซคินที่กุนโกะฟังเพลงแล้วก็ชื่นชอบเพลงของเขานั้นมาตลอด หลังจากนั้นกุนโกะก็เลยยืนกรานนะว่าจะให้บู๊กเนี่ยกลายเป็นทาสเสียงดนตรีของเธอแต่ว่าบู๊กเขานั้นก็ได้ปฏิเสธเพราะว่าเขานั้นสาบานไว้แล้วนะว่าเขาจะจงรักภักดีต่อลูฟี่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ส่วนทางด้านจินเบในตอนนั้นเนี่ยเขานั้นกำลังพยายามหาทางเพื่อเอาชนะกุนโกะ แต่ภาพกลับไปที่ซอมเมิร์ในตอนนั้นซอมเมิร์นั้นได้ประกาศนะว่าในตอนนี้เนี่ยเขานั้นมีตัวประกันเป็นเด็กเผ่าคนยักษ์ทั้งหมดสิบคนซึ่งหนึ่งในนั้นมีโคลอนที่เป็นลูกชายของกาบันด้วย และเพื่อที่จะให้ปลดปล่อยเด็กๆพวกนั้น เหล่าคนยักษ์จะต้องทำลายโรงเรียนและก็ห้องสมุดที่เอลบาทิ้งซะ แล้วก็จงสาบานด้วยว่าหลังจากนี้เนี่ยจะจงรักภักดีต่อรัฐบาลโลก และในตอนสุดท้ายเราจะได้เห็นกาบันและก็โรบินกำลังเตรียมตัวต่อสู้กับอัศวินเทพ โดยที่โรบินและก็กาบันพวกเขานั้นสาบานนะว่าจะไม่ยอมให้เรื่องราวพวกนี้นั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าสู่การต่อสู้ แต่ว่าหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ